สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมาหาความรู้ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี อีกแล้วครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มวัวขุนของบังเว้งนะครับที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองพี่น้องครับ บังเว้งขุนงัวมาประมาณ สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง อ่า ตอนแรกๆเนี่ยนะฮะแกใช้วิธีซื้ออาหารข้นนะครับต้นทุนเนี่ยเยอะมากสู้ไม่ไหวปัจจุบันนะฮะบางเปลี่ยนแล้วพี่น้องครับเปลี่ยนมาเป็นเน้นหญ้านะครับ ปลูกหญ้าเองตัดเองนะครับ โดยที่อาหารข้นก็ยังคงไว้อยู่แต่ว่าไม่เยอะมากนะฮะบางบอกว่าลดต้นทุนได้ดีถึงแม้ว่าระยะเวลาในการขุนเนี่ยจะยืดออกไปสักนิดนึงแต่ก็ลดต้นทุนได้ดีมากเอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
สมเกียรติชื่นกมลครับ
ครับผมชื่อเล่นครับผม
บังเว้งครับ
อ่าบังเว้งนะครับ
ครับ
บังครับตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับผม
หมู่สี่
อ่ะ
บ้านแขก
ครับ
ตำบลพงตะเอี่ยม
ครับ
อำเภอวังจันทร์
ครับ
ครับผม
จังหวัด
จังหวัดระยองครับ
ระยองพี่น้องครับเอ่อเบอร์โทรจำได้ไหมบัง
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
สองห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองพี่น้องครับวันนี้ผม มาเยี่ยมบังเว้งนะครับซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับผม
เมื่อนานมาแล้ว
ครับผม
นะครับเกือบเกือบเกือบปีแล้วมั้งนะบังเนาะ
ครับผมครับ
วันนี้ มาเยี่ยมบังอีกรอบหนึ่งนะฮะแน่นอนว่าต้องมี อะไรดีๆมีความรู้ดีๆมาฝากพี่น้องอีกแล้วครับพี่น้องครับ บังปัจจุบัน เลี้ยงแบบไหนอยู่ครับผม
เลี้ยงแบบ
หัวขุน
<laughs> เรียกงัวขุนครับ
อ่าเลี้ยงขุนนะครับแล้วก็มีแม่พันธุ์ด้วยต้นน้ำด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับผม ทั้งหมดตอนนี้รวมชุดแม่พันธุ์ด้วยชุดขุนด้วยกี่ตัวครับบัง
ห้าสิบกว่าแล้วไม่เคยนับ <laughs> ทั้งลูกนะครับครับ
ประมาณห้าสิบกว่า อ่าครับผม ของบังเนี่ยอยู่ในกลุ่มอะไรไหม
ไม่มีกลุ่มครับ
เป็นอิสระ
ครับ
อ่านี่คือขุนแบบอิสระนะครับพี่น้องครับ
ครับครับผม
บังกี่เดือนขาย
หกเดือนบ้างแปดเดือนบ้างแล้วแต่
อืม
แล้วแต่งัวมันจะขึ้นไว
อ่า
ขึ้นช้า
เอ่อของบังทำไมถึงถึง ระยะเวลาในการขุนมันมันนานกว่า
ผมใช้อาหารน้อยครับ
หมายถึงว่า
อาหารผงผมใช้น้อย
อ่ะ
ผมใช้หญ้า
อ๋อของบังก็คือ
ใช้หญ้าเป็นเป็นตัวหลักครับ
เน้นหญ้าเป็นหลัก
ครับ
อืมอืมอืมเพราะอะไรครับบัง
ต้นทุนไม่ค่อยดีครับ
อืม
อาหารมันก็แพง
อ่าหมายความว่า บางลดต้นทุนด้วยการลดอาหารอาหารข้นลง
ใช้หญ้า ครับ
แล้วก็หันมาปลูกหญ้าแทน
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยเคยมีหญ้าให้ไหม
แต่ก่อนก็ให้ให้กินหญ้ามื้อเดียวครับ
สมัยก่อนนู่น ให้กินหญ้ามื้อเดียวแล้วก็ไปหนักเรื่องของอาหารข้น
ครับ ครับผม
ทีนี้มันก็เลยเกิดการ
มันสู้ไม่ไหวครับ
สู้ราคาอาหารไม่ไหว
อะไรอะไรมันก็แพงทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
ก็เลยหันมาเปลี่ยนแนวทางเป็นปลูกหญ้า
เปลี่ยนครับ ครับ
ตอนนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับบาง
หญ้าประมาณสิบกว่าไร่ครับ
หญ้าประมาณสิบกว่าไร่พันธุ์อะไรครับ
ครับ พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลกับเนเปียครับ
อืม บางไอ้สองอย่างเนี่ยอันไหนมันได้ผลผลิตดีกว่า
แต่จริงๆแล้วถ้างัวกินดี
อืม
หญ้าหวานอิสราเอลงัวกินดีกว่า
อ๋อ
เนเปียถ้าแก่หน่อยแล้วมันไม่ค่อยกิน
อ่ะอ่ะ
ต้นมันจะแข็งครับ
คือหมายถึงเนเปียต้องตัดให้ทัน
ครับ
ถ้าตัดไม่ทันยืด
ถ้าสี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวันเนี่ยจะสวย
อ่ะถ้า
ถ้าตัดไม่ทันมันจะแข็ง
ครับ ถ้าเกินนั้นไปเริ่มแข็งแล้ว
แบบต้นอ้อย ครับ
อ่า แต่ว่าอิสราเอลเป็นยังไง
มันกิน กินได้หมดครับ
นานแค่ไหนก็เหมือนเดิม
ครับ
อืม
ต้นเต้นเนี่ยใบแห้งๆมันยังกินแล้วครับ
อ่ะ ต้องมาบดมาปั่นไหม
บดครับใช้เครื่องบดครับ
เหมือนกัน อ่า เนเปียก็บด
ครับ
อิสราเอลก็ปั่น
ปั่น
อ่า บางแล้ว <coughs> อาหารข้นอ่ะ
อาหารข้นก็ใช้ของกำแพงแสนครับ
อื
ซีพี
ม
เป็นบางส่วนนานๆแล้วแต่แล้วแต่จะมีตังก็ไปซื้อไม่มีตังก็
ครับ อ่ะ ครับ
เบาหน่อย
บางไออย่างของอาหารของกำแพงแสนเนี่ย ต้นทุนมันกระสอบละกี่บาท
ตอนนี้สามร้อยครับ
กี่กิโลครับ
สามสิบโล
สามสิบโล
ครับผม
วันหนึ่งบางใช้กี่กระสอบ
ประมาณสามกระสอบครับ
ต่อวัน แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
คือไม่เน้นอาหารข้นเลย
ไม่เน้นอาหารครับไม่เน้นอาหาร
แต่หญ้าล่ะบางยังไง
ผมย่าให้สองมื้อ
มื้อละ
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 ห้าสิบตัวก็ประมาณสี่สิบกระสอบครับ
ห้าสิบตัวสี่สิบกระสอบก็ตกประมาณ
กระสอบปุ๋ยอ่ะ
มื้อละเกือบหนึ่งกระสอบต่อตัว
ครับ
อ่า
ครับวันหนึ่งต่อตัวก็กระสอบหนึ่งอ่ะ
ประมาณนั้น
ครับ
ก็ตีตีไปวันหนึ่งห้าสิบกระสอบ
ครับ
อืม และทีนี้ผลของการเปลี่ยนจากเน้นอาหารข้นมาเน้นหญ้าแทนเป็นยังไงบ้าง
แต่งัวจะสมบูรณ์ดีกว่าครับ
อ่า
โรคภัยไข้เจ็บจะไม่ค่อยมี
แต่ว่าจะอ้วนช้าหน่อย
ครับ
ก็ยืดเวลาในการขุนออกไป
ครับ ภูมิต้านทานมันจะดีกว่า
อ่า
ครับแข็งแรงกว่า
อืม ครับผม
แต่ก่อนนั้นผมจะใช้ยาอย่างเยอะเลยเวลาขุนอ่ะ
อืมอืม อืม
บางทีงัวยืนป่วยบ้างอะไรบ้างไข้บ้าง
อ๋อ
อยู่อยู่บางทีก็เป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยบ้างมันไม่กินหญ้าตั้งสามวันบางที
อืม ครับ พี่น้องครับคำว่าใช้ยาอย่างเยอะนี่คือยาอ่ายาบำรุง
ครับ
ยาอ่า
วอแม็กอะไรเงี้ยต้องใช้
ฆ่า
ฆ่าพยาธิ
ถ่ายพยาธิอ่ายาบำรุงยาอะไรพวกนี้ไม่ใช่เป็นสารกระตุ้นนะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ไม่เคยไม่มีไม่เคยใช้แล้วครับ
อ่า <laughs> ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจผิด
ไม่เคยใช้ครับผมไม่เคยใช้ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อ่าครับผม อืม พอหลังจากเปลี่ยนมาเรื่องยงเรื่องยาก็ลดลงอีก
ลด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 ต้นลดต้นทุนได้เยอะเลยครับครับ
อืม ทีนี้ก็ เหลือเยอะใช่ไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้อะไรๆมันก็แพงน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงต้องใช้เครื่องจักรตัดหญ้าตัดอะไรครับ
อืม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  อืม แต่ก็ยังดีกว่า
ดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรทำ
ดีกว่าไปเน้นอาหารข้น
ครับครับ
อ่าแล้วก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำด้วย
ครับ มันเป็นอาชีพเสริมอะตัวนี้เรากรีดยางเป็นอาชีพหลัก
อืม ครับ ครับ อืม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 พี่น้องครับห้าสิบกว่าตัวนี่คืออาชีพเสริมยยางกี่ไร่บาง
ยางประมาณ เกือบเกือบยี่สิบไร่อะ
อืมก็ ถัวถัวกันไปช่วยช่วยกันไปกึ่งกึ่งละผมว่านะ
ครับ ช่วย บางทีไม่มีตังค์ซื้ออาหารได้ยางมาห้าหกพันก็เอาไปซื้ออาหารสักสามพันกินสักสามพันอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อ อืม ครับผมบางขายล่าสุดไปเมื่อตอนไหน
เมื่อ เมื่อสองเดือนที่แล้ว
สองเดือนที่แล้ว
ครับ
โลเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบแปดบาท
เก้าสิบแปดบาท
ครับ
อืม
ตัวเมียก็แปดสิบเจ็ดบาท
อ่าตัวตัวเมียที่อ้วนแล้วใช่ไหม
ครับตัวเมียที่ว่า ทับไม่ติด
อ่า
ผมก็ขาย
อืม
ทับสองหนสามหนมันจะไม่ติดมดลูกมันจะเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อ ไม่ได้หมายถึงตัวเมียที่ขุนอ้วนแล้วใช่ไหม
ครับ ขุนอ้วนแล้วสิ
อ๋อ เอาเอาตัวเมียที่มีปัญหาเอามาขุน
เวลาเวลาเรา ครับ ครับ
อ๋อ แล้วก็พออ้วนแล้วก็ได้แปดสิบกว่าบาท
ครับ
อืมอืมอืมครับผม
แปดสิบเจ็ดบาท
ครับครับครับ แล้ว วัว ที่บางเลี้ยงเนี่ยชุดแม่พันธุ์ประมาณกี่ตัวนะ
ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
ประมาณยี่สิบกว่าตัว
ไม่ ไม่เคยนับ
แต่ว่ายังไงลูกก็
มันมีมันมียังไม่ได้เป็นแม่บ้างก็มี
อ๋อ
แบบว่าสาวๆนาง
อ่ะอ่ะ ทีนี้แน่นอนแหละเอาลูกมาขุนไม่ทันแน่
นางนาง ครับไม่ทัน
แล้วบางหาซื้อชุดโครงนี่เข้ามามาขุนเนี่ยหาซื้อที่ไหน
แปลงยาวครับ
ตลาดนัดโคกระบือแปลงยาว
ครับตลาดนัดแปลงยาว จ่าหนูครับ
อ๋อตลาดจ่าหนู
ครับ
ครับผมราคาวัวโครงเป็นไงบ้างครับบางช่วงนี้
ตอนนี้ก็สาสาว่า ขยับลงมานิดนึงก่อนก่อนแพง
อ่ะ อ๋อเมื่อก่อนแพง
เมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วแพง
อ่ะแต่ตอนนี้
สามหมื่นเนี่ยโอ้โหเรามาชั่งกิโลตกโลร้อยยี่สิบยังไม่ได้เลย
โอ้จริงเหรอครับ
จริงครับบางทีซื้อมาตัวสามหมื่นเนี่ยชั่งยังไม่ได้สามร้อยโลเลยครับ
อืม อ่ะ อ่ะถ้าสามร้อยโลยังตกไปตัวละโลละร้อยใช่ไหม
โลละร้อยยังสู้ไหวครับ
อ่า
แต่เวลาอ้วนมาแล้วเราขายแค่ไม่ถึงร้อยอ่ะ
อ่า
เราก็ขาดทุนเห็นเห็นอยู่แล้วครับ
ครับผมครับผมอืม
มันต้องใช้ คิดเหมือนกัน
อืม
บางที
บางมีเทคนิคในการเลือกวัวโครงยังไง
ก็ดู โครงสร้าง
เอาสายพันธุ์ก่อน
สายพันธุ์ก็ถ้าเป็นชาลาเล่จะดีกว่า
ชาโลเล่ยังไงก็เนื้อดีกว่า
ถ้าบาร์มันมันจะอ้วนช้านิดนึง
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าอ้วนแล้วมันก็
ครับ
ได้ได้น้ำหนัก
อ่าแล้วอย่าง โครงสร้างเน้นใหญ่สูงหรือยังไงฮะ
เน้นใหญ่สูงยาว
อ่า
ดูเหนียงยันยาน
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อย่างนั้นคือตรงสเปคเลย
ตรงสเปคครับ
ครับแต่แต่ก็ต้องดูราคาด้วย
ต้องดูราคาด้วยครับ
ครับบางซื้อเกินราคาหมายความว่าบางมีเพดานไหมว่าลอยราคาไม่เกินเท่าไหร่มีไหม
ก็มีครับบางทีก็ไม่ให้ไม่เกินสามหมื่น
ถ้าเกินสามหมื่นแล้วเป็นไง
มันพอขุนแล้วมาไม่ได้อะไรครับ
แทบจะไม่เหลือเลย
แทบจะไม่เหลือครับ
อืมก็คือหมายความว่าเน้นอ่าราคาไม่เกินสามหมื่น
ครับ
นะฮะแล้วก็ดูด้วยตาเปล่าใช่ไหมตอนซื้อ
ครับ ตาเปล่าแต่เวลากลับมาก็แอบชั่ง
ก็คือไม่ไม่ได้ อ๋อ
สมมติซื้อมาสามตัวสี่ตัวเงี้ยก็มาแอบชั่ง
<laughs> อ่า อ่า
ถ้าเราซื้อมาซื้อมาเก้าหมื่นเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ได้
ครับ
เก้าร้อยโลเนี่ยยังไงก็ต้องขาดทุนอยู่แล้ว
อืม
ต้องเลี้ยงนานครับ
อ่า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 ครับผม
ยังไงก็ต้องนาน
ครับครับครับ เคยมี
เคยมีครับ
เคยพลาดตลอด
เคยพลาดครับ ไม่เก่งหรอกครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่าครับผมก็ กี่ปีแล้วนะบางเลี้ยงวัวมัน
ผมทำมาสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีก็ยังพลาดอยู่
ยังพลาดครับ
เพราะฉะนั้นฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นมือยิ่งมือใหม่แล้วเนี่ยโอกาสพลาดเยอะมาก
ครับ ยิ่งล่วงวัยแล้วครับ
ครับผมในการเลือกซื้อวัวโครงเข้ามาขุนเนี่ย
ครับ
พยายามราคาอย่าให้เกินเพดานนี้อ่าก็คือ
ครับ
สามหมื่น
ครับ
แล้วก็กะน้ำหนักวัวให้ดีๆ
ครับ
นะครับต้องอย่างน้อยๆเนี่ยต้องสามร้อยโล
ถ้าไปเชื่อพ่อค้าเจ๊งทุกรายครับ
ถึงจะไม่ขาดทุน
ครับ
อ่า ถ้าเกินนั้นร่วงแน่
ครับร่วงครับ
อืม นี่คือ
ผมยังเคยร่วงหลายเป็นแสนนะมั้ง
ครับ <laughs> นี่คือเสียงจากผู้มีประสบการณ์ตรงนะครับพี่น้องครับตรงนี้คือ บางแก้ปัญหายังไงอ่ะ
แก้ปัญหาอะไรครับ
อ่าวัวโครงที่เราซื้อ ราคามาแพงอ่ะ
ต้องเลี้ยงนานเลยครับ
ก็คือวิธีแก้ปัญหาก็เลี้ยงนาน
ต้องใช้เวลา ครับใช้เวลา
แน่นอนเลี้ยงนานมันก็กินต้นทุนเราไปอีก
ครับ ยังไงก็ต้องเอาหญ้าเสริม
อืม ครับครับ
ให้กินหญ้าให้ให้สมบูรณ์ก่อนผิวหนังดีก่อน
อ่า ครับผมวิธีแก้ปัญหาของบางก็คือ เปลี่ยนจากอาหารต้นทุนสูงมาเป็นปลูกหญ้า
ครับ
อ่าและที่สำคัญคือถ้ามีกำลังมีทุน แนะนำว่าเลี้ยงแม่พันธุ์เยอะๆดีกว่า
ครับแม่พันธุ์เยอะๆเราไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปซื้อครับ
อ่าครับ
ซื้อสมมติสิบตัวก็ตัวละสามหมื่นสามหมื่นก็สามแสนแล้วครับ
ครับ อืม
แล้วอย่างน้อยก็ต้องมีค่าอาหารอีกแสนห้าแล้วสองแสน
ครับ อืมมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ
งัวไม่ใช่เลี้ยงวันสองวันจะอ้วนนะครับ
ครับผมเอ่อ เอฟซีหลายท่านนะฮะโทรมาหาผมเนี่ยขอความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงวัวขุนนะฮะวันนี้ฟังไว้เลยนะครับนะ
ต้องใช้เวลา
เอ่อบางแนะนำว่าถ้ามีทุน เลี้ยงแม่พันธุ์เยอะๆ แล้วก็เอาชุดลูกของเขาที่เป็นตัวผู้
ครับ
อ่ะเข้ามาขุน
มายืนลงครับ
จะดีกว่า
ครับผม
ครับผมดีกว่าไปซื้อโครงตามตลาด
ครับ
แต่ถ้าในเมื่อมันจำเป็นก็เอาสูตรของบางไปซื้อ
ครับ
ราคาอย่าเกินนี้แล้วก็กะน้ำหนักตัววัวให้ดีๆครับผมเอาละครับผม
ครับ ครับ
ให้พี่น้องดูตัวนี้ผมจะถามบังเลยว่าบังซื้อมาเท่าไหร่ เนี่ยฮะตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะซื้อมาสองหมื่นสอง
ครับ สองหมื่นสองกี่กี่เดือนแล้วครับบังเนี่ย
ครับ ตัวตัวนี้ถึงแปดเดือนแล้วครับ
มาอยู่ที่บังเนี่ยนะ
ครับ
แปดเดือนแล้วแต่ยังไม่อ้วนเลย
ครับ ยังไม่อ้วนเลยครับ
อืมตอนนั้นโตขนาดนี้ไหม
ตัวประมาณนั้นนะครับ
ตัวประมาณตัวแดงนี่นะ
ครับ
อ๋อตัวขนาดนี้
เนี่ยตัวแดงก็ซื้อมาสองหมื่นสามซื้อมาอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า ครับผมครับผม อ๋อเนี่ยฮะนี่คือเรียกได้ว่าเป็นปัญหาของสายขุนเลยนะพี่น้องนะ
ครับ
อ่าเนี่ยฮะตัวเนี้ยมาอยู่กับบังแปดเดือนแล้วยังไม่อ้วนเลย
ครับ
ฉะนั้นที่บังบอกว่า หกถึงแปด เดือนบางทีก็ยังขายไม่ได้ดิ
ยังขายไม่ได้นะ
อ่า
นี่ผมต้องเลี้ยงข้ามปี
ตัวนี้นะ
ครับเดี๋ยวต้องเลี้ยงไว้บุญแล้วเนี่ย
อืม ครับครับครับอื
<laughs>
ม แล้วชุดเนี้ยฮะบังเนี่ยสองตัวสูงสูงใหญ่ๆกว่าเพื่อนเนี่ยครับ
ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นครับ
ครับ ตัวนี้สามหมื่นตัวหูแดงเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วตัวเนี้ยฮะ
ไอ้ตัวนี้สองหมื่นห้า
นานหรือยัง
พอกันกับตัวนี้
ก็ยังไม่อ้วนอยู่
ยังไม่อ้วน
อ๋อพี่น้อง เนี่ยแหละครับนะอ่าผมอยากจะสื่อนะครับ พยายามอย่างมากเลยนะฮะในการซื้อวัวโครงเข้ามาเนี่ยพยายามแบบซื้อให้ถูกที่สุดเลย
ครับ
นะฮะอย่างที่บังบอกเนี่ยครับ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
บางทีหกเดือนแปดเดือนยังขายไม่ได้เลย
ครับจริงครับ
กินต้นทุนเราไปเรื่อย
กินครับ
ครับผมที่สำคัญ
นี่ผมอาศัยอาศัยหญ้าเสริมถ้าไม่หญ้าเสริมผมเจ๊งแล้วครับ
อืม อืม ครับผมครับผมที่แน่ๆต้องมีหญ้านะพี่น้องนะไม่งั้นกินทุนไปเยอะแน่ๆเลยครับผม
<laughs> ครับ
เอาละครับบังครับ ทีนี้ผมอยากให้บังแนะนำหน่อย เวลาเราไปซื้อวัว โครงที่จะเข้ามาขุนเนี่ยแนะนำพี่น้องหน่อยว่าเอาสายพันธุ์อะไรดีบัง
ชาลาเล่ครับ
ชาโลเล่ดีกว่า
ครับ
แน่ๆ
ครับ
ครับผม
แต่บางมั่นบางตัวก็ขึ้นดีนะ
อ่ะ
ถ้าออกโบทโบทอ่ะ
ครับ
ครับ
อื
โบทโบทก็ขึ้นไว
ม อืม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 แต่ถ้าอย่างนี้จะช้าหน่อย
ครับโครงสร้างมันใหญ่
ที่ พี่น้องครับสองสามตัวที่เห็นอยู่หน้ากล้องเนี่ยแปดเดือนแล้วนะ
อ่า
ทีนี้ผมจะให้บังเทียบให้ดูว่าระหว่างลูกผสมบาร์มันกับชาโลเล่
ครับ นี่นี่จะออกโบทโบทชันเลย
ที่เพิ่งเข้ามาตัวนี้ เพิ่งเข้ามากี่เดือนบัง
สี่เดือนครับ
เพิ่งมายืนอยู่ตรงนี้สี่เดือนพี่น้องเทียบกับแปดเดือนตัวนั้นนะฮะสองตัวนั้นขึ้นไวกว่าเยอะมาก
ครับ ครับ
เนี่ยฮะดูเอาครับอ่าก็ไม่เล่จ๋านะบังเนาะก็เป็นลูกผสมชาโลเล่นั่นแหละ
ครับ ลูกผสมครับ
อ่าแต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยจะขึ้นไวกว่า
หนา
นะครับหนายาวเตี้ยไม่เป็นไรฮะแต่กล้ามเนื้อดีกว่าแน่ๆเนี่ยครับ
แต่เตี้ย ครับ
นะฮะพี่น้องดูเอานะเนี่ยครับผม
อนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยมัน
ครับผมเนี่ยฮะโอ้อย่างนี้นะครับก็คือยังไงลูกผสมชาโลเล่เนื้อดีกว่าแน่ๆนะฮะบังแนะนำแบบนั้นเลยนะครับเอาละครับทีนี้มาดูอาหารบ้างครับบัง
ครับ ครับ
อ่า
อาหารก็มีเปลือกมันจะเปิดดูหน่อยไหม
อ่านี่ดูเปลือกมันก่อนพี่น้องนะครับ
ตรงนี้ดีกว่า
อ่าได้ได้ได้ ครับผม บางหาซื้อที่ไหนครับ
ตามโรงโม่ครับ
ตามโรงโม่โรงมัน
ครับ
อ่า นี่คือเปลือกมันล้าง
ครับ
นะครับอันนี้ล้วนๆเลย
ครับเติม
ไม่มีผสมอย่างอื่น
ยังครับไม่มี
ครับเวลาให้กินก็ให้กินแบบนี้เลยเหรอบาง
ครับ เดี๋ยวมันก็จะเก็บกินเล่น
อืม ราคาเป็นไงครับบาง
ก็ตันหนึ่งก็สามร้อยบางที่ก็ห้าร้อย
อ๋อก็ตกกิโลละ สามสิบถึงห้าสิบสตางค์ถูกไหม
ครับ
อ่า เนี่ยครับเวลาให้ก็ให้แบบนี้เลยนะครับ
เนี่ยเวลาให้ก็ให้แบบนี้เดี๋ยวเวลานั้นก็โรยอาหารทับครับ
อืม อ๋อ เป็นจุดๆไปเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วเปลือกมันเสร็จแล้วก็มีหญ้า
มีหญ้าผสม
อ่า นี่คือหญ้าที่เตรียมไว้ใช่ไหมบาง
ครับครับ
อันนี้คือปั่นเรียบร้อยแล้ว
ครับโม่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเป็นหญ้าที่เราปลูกเอง
ครับหญ้าหวานครับ
อ่าที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้พี่น้องเนี่ยครับ
ครับ
อ่าชุดนี้เป็นเนเปียหรือว่า
หญ้าหวานครับ
หญ้าหวานอิสราเอล
ตรงนู้นเนเปีย
อ๋อเนี่ยครับอันนี้คือเตรียมไว้เป็นมื้อเย็นใช่ไหม
ครับ
อ่าครับผม
เนี่ยมื้อเย็นเดี๋ยวผสมไปก็
เนี่ยฮะ ก็ให้กินอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ อืม แล้วอาหารข้นล่ะครับ
อาหารข้นก็ นี่ครับ
อืม เนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้บางพอรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ก็มี ลำ
อืมมันเส้น
มีมันเส้น
อ่าหลักๆเลยนะ
แล้วก็ปลาป่น
ครับ
เป็นบางส่วนครับ
อืม
ก็เปอร์เซ็นต์ไปเต็มร้อยแล้วครับ
ครับ อันนี้ให้วันหนึ่งเท่าไหร่
ก็ประมาณกำลังเนี่ยถ้วยหนึ่ง
ต่อตัวต่อถ้วย
สองวันนึงก็สองถ้วยถ้าตัวผู้
อ่าเช้าเย็น
ครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับ
ก็คือโรยทับไปเลย
โรย
อ๋ออ่าอ่านี่ครับให้แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยครับโรยแบบนี้เลย นะครับนะเขาก็จะมากินแบบนี้นะครับนะเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ง่ายๆเลยครับ เนี่ยฮะ นั่นนะครับ ง่ายมาก ตรงนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับบางอาหารข้นกระสอบละสามร้อย
สามร้อยครับ ครับ
เอ่อ
สามสิบโล
สามสิบกิโลก็ตกกิโลละสิบบาท
ครับ
อ่ากิโลละสิบบาทวันหนึ่งก็ใช้ไม่เยอะนะครับอย่างที่บอกว่า
สามกระสอบ
ไม่เน้นอาหารข้นแต่เน้นหญ้านะครับผมเอาละครับเดี๋ยวให้บางพาชมชุดแม่พันธุ์หน่อย
ครับ เน้นหญ้าครับ เน้น ครับ
อ่าไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือเป็นชุดแม่พันธุ์แม่บล็อกนะฮะ
ถ่ายให้ถ่ายให้เห็นลูกด้วย
อ่านู่นคือลูกนะครับนู่นฮะ นั่นคือลูกนะครับที่รอชำไว้นะฮะอายุยังไม่ได้ก็รอไปก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะมาถึงตรงนี้มีทุกแทบทุกสายพันธุ์เลยเนี่ยฮะมีทั้งลูกผสมแบงกัสลูกผสมชาโลเล่นะครับ ลูกผสมบาร์มันมีหมดเลยนะฮะตรงนี้ใช้เป็น แม่พันธุ์แม่บล็อก
ถ่ายรูปเดี๋ยวจะ
เลี้ยงรอสำหรับที่จะเอาลูกเขาเข้าขุน
ครับ
อ่าลูกก็นอนอยู่ตรงนี้พี่น้องครับนะฮะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพ่อพันธุ์ตรงนี้บางใช้พ่อพันธุ์ผสมเอา
ครับ
ไม่ได้ผสมหลอดเนาะ
ไม่ได้ผสมหลอดครับ
อ่า พ่อพันธุ์ผมลืมแนะนำเดี๋ยวกลับไปดูพ่อพันธุ์นิดนึงครับผม พี่น้องครับนี่คือพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของบังเว้งนะครับ บังตัวนี้ มานานหรือยัง
ประมาณปีกว่าๆครับ
มาอยู่กับบังนะ
ครับสิบสี่เดือน
อืม อ่านี่ก็เป็นสายเนื้อสายชาโลเล่นะพี่น้องนะส่งลูกสวยมากอย่างที่เห็นเลยพี่น้องครับอ่าเขาให้ลูกเยอะหรือยังครับบัง
สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยอ่าเดี๋ยวผมอ่า
ครับที่ออกมาสิบกว่าตัวครับ
เดี๋ยวผมพาให้ดูลูกเขาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะอ่าพ่อพันธุ์บังก็เลี้ยงรวมอยู่แบบนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับผม
เวลางัวติดสัตว์ผมก็จูงออกครับ
อ๋อเวลาแม่พันธุ์เป็นสัตว์บังก็จูงออกไปทับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาเข้าที่อืม
เอากลับมาเดิมครับ ถ้าไปนอนที่อื่นร้อง
อ๋อต้องมาที่เขา
ที่เก่า
เออครับผมนะฮะดูครับอ่ารูปร่างไม่ใหญ่มากนะพี่น้องประมาณสักห้าร้อยโลได้แต่ว่าจุดเด่นคือ
ครับ
ให้ลูกสวย
ครับ
ส่งลูกดี
ครับ
นะครับแล้วก็ลำตัวเขาค่อนข้างยาวนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ก็ใช้ตัวนี้ทับ ทุกตัวเลย
ทั้งฝูงครับ
ทั้งฝูงเลยตัวเดียว
ครับ ครับ
ครับผมส่งลูกดีมากพี่น้องแต่ว่าวัวไม่ใหญ่มากนะฮะนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มของบังนะครับผม
ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
ครับผมนี่คือ โซน แม่พันธุ์แม่บล็อกนะฮะของบังเว้งนะครับ บังแม่พันธุ์ก็กินเหมือนกันใช่ไหม
ครับกินเหมือนกันกับงัวขุนแล้วครับ
อ่า ครับผมอาหารชนิดเดียวกันเลย
ชนิดเดียวกันครับ
แล้วก็ไม่ได้ปล่อยออกข้างนอก
ไม่ได้ปล่อยครับ
ยืนอยู่แบบนี้เลย
ครับผม
ครับผม
จนกว่าจะตกลูก
อ่าให้น้ำยังไงบัง
ใช้กระป๋องหิ้วครับ
ใช้กระป๋องหิ้วถึงเวลามาหิ้วมาให้กิน
ครับเช้าเย็น
กินเสร็จเอากระป๋องออก
ครับ
สองมื้อ
ครับ
เช้ากับเย็น
ครับผม
อืม อืมบางยืนอย่างนี้มีผลต่อการให้ลูกไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ
มันอยู่ที่อาหารครับ
อ่าอยู่ที่อาหารครับผมนะฮะเป็นชุดแม่พันธุ์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะบังนะบังบอกว่าวัวไม่สวยเลยแต่จริงๆแล้วสายเนื้อเนี่ยไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นวัวสวยหรอกครับพี่น้องครับเน้นที่สายพันธุ์น้ำหนักการส่งลูกดีกว่า
ครับ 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 น้ำหนัก ครับ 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 ครับผม
ครับผมดีกว่าไปซื้อตัวเป็นแสน
ครับ
นะฮะใช่ไหมบัง
ครับ ผมเคยซื้อมาแล้วแสนกว่าเจ๊ง
อ่ะ <laughs> บางอย่างชุดแม่พันธุ์แม่บล็อกบังซื้อตัวเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นแล้วแต่ครับผม
แค่นั้นเอง อย่างตัวเนี้ยบังซื้อเท่าไหร่
สองหมื่นสามครับ
เนี่ยนะ
ครับ
อุ้ย
เนี่ยคู่เลยเนี่ยสองหมื่นสาม
ตัวละสองหมื่นสามคู่นี้นะ
ครับ ผอมนะตอนผมซื้อมาผอม
อ๋อตอนนั้นเป็นผอมอยู่
ผมซื้อมานู่นน่ะโครงสร้างแบบนู้นน่ะ
อ่ะครับพี่น้องดูเนี่ยฮะแล้วก็มาดูเทคนิคการผูกวัวของบังเนี่ยฮะพี่น้องครับดูครับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เรียนแบบมาจากตรงไหนเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบัง
ต้องต้องจ่าย ครับทำเองครับหัวคิด
คิดเองใช่ไหม
น้องเขยทำครับ
อ่าอ่าพี่น้องเจาะรูตรงปูนตรงรางอาหารนะครับแล้วก็ใส่ท่อเข้าไป
เอา ครับ ครับ
เวลานั้นก็ขมขมวดเชือกเป็นปมนะครับ
ครับไม่ให้
แค่นี้ก็ไปไหนไม่ได้ละ
ไม่ ไม่ให้เชือกแตกครับ
อ่าไม่ให้เชือกแตกด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับการ เลี้ยงวัวขุนหรือว่าผูกวัวหรือว่าแม่พันธุ์เนี่ยได้หมดนะฮะยืนแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยแหละครับนะ
ครับ ครับ
เนี่ยฮะ อืม เดี๋ยวไปดู
ลูกมันนอนอยู่นู่น
อ่าเดี๋ยวคู่นู้นก็ได้บาง
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูคู่นู้น นี่ก็สวยเนี่ยบาง
นี่สามเดือน
ครับนี่ก็ชาโลเล่นะพี่น้องนี่ฮะดู ดูตูดพี่น้องเห็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับว่าตัวไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าส่งลูกเนี่ยครับผม ทรงดีเหลี่ยมสวยมากๆพี่น้องเนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูชุดนู้นหน่อย นี่ นี่ครับ บางไอตัวเล็กนี่ก็เป็นลูกพ่อพันธุ์ตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่น้องดู ตัวนี้อนาคตเลย
สอง สองเดือนครับ
ฮะผม
ยังไม่ครบดีเลยครับ
อืมบาเล่บาเล่นะพี่น้องจมูกดำตัวขาวนะฮะเพราะว่าแม่ของเขาก็คือเป็นตัวนี้นะฮะแม่ของเขาเป็นแบบนี้แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวนั้นส่งลูกออกมาแบบนี้บังบอกว่าตัวนี้อยากจะเก็บไว้ดูก่อนเลยนะฮะเนี่ยครับเหลี่ยมสวยมากกี่เดือนครับบัง
ยังไม่เข้าสองเดือนก็ขาดอีกสองสามวันน่ะ
อืม
อีกสามวัน
ครับผมอย่างนี้น่าเก็บไว้ทำพ่อนะบังเนาะ สวยครับผม แล้วก็มีฝั่งนี้อีกครับ
นอนลูกนอน
อ่า
เดี๋ยวไปด้านหลังนะจะเห็นลูก
เนี่ยฮะนี่นี่แม่นะแม่ออก เอ่อบามั่นออกไทยๆด้วย
ครับ ไทยใหญ่
นะครับ มีบามั่นไกลๆ
นั่นดูลูกถ่ายให้เห็นลูกไหม
ดูลูก นู่นนะครับเดี๋ยวนะผมให้ดูลูก ลูกเขานอนอยู่นู่นพี่น้อง นู่นนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เขานอนอยู่ไกลนิดนึงนะครับแต่ว่า ลูกวัวพ่อพันธุ์ตัวนั้นสวยทุกตัวเลยเนี่ยฮะดูครับตัวนี้ สวยจริงๆนะครับนี่คือ อนาคตเลยบางบอกว่าอาจจะเก็บไว้ทำ
ลุกละตัวนู้นลุกละ
ทำพ่อพันธุ์แทนตัวนั้นนะครับนู่นฮะตัวนู้นกี่เดือนบางตัวเล็กนู่นอ่ะ
นู่นก็ตัวผู้ สี่วันวันนี้ครับ
โอ้เพิ่งคลอดได้สี่วันดูพี่น้องวัวสี่เดือนไอ้สี่วันนะวัวอายุสี่วัน นะครับใช้ได้เลยครับผม
ต้องดึงออก
พ่อพันธุ์เอาตรงๆแล้วคือตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องนะแต่ว่าส่งลูกดีนะครับ
ครับ มันอยู่ที่แม่พันธุ์สมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ถ้าแม่พันธุ์สมบูรณ์ก็
อืม
ลูกก็โอเคครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือแม่พันธุ์ของบังเนี่ยจะไม่ให้เลี้ยงอ้วนเลยพี่น้องครับเพราะอะไรครับบัง
ครับ ไม่อ้วนครับ กลัวมันสัตว์ยากครับ
อืม
เวลาสัตว์แล้วไม่ค่อยติด
ครับ เคยเจอปัญหานี้มาแล้ว
เคยเจอครับขายทิ้งไปหลายตัวแล้วครับ
อ๋อ อ่า
พออ้วนแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลย
ก็เลย ก็เลยคุมอาหารอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับ ทรงๆเลี้ยงทรงๆ
ครับผม
ไม่ให้อด
โอเคเดี๋ยวไปคุยกับบังช่วงสุดท้ายครับ ครับผมเอาละครับเดี๋ยวให้บังพาชมแปลงหญ้านิดหนึ่งพี่น้องครับตรงนี้พันธุ์อะไรครับบัง
หญ้าหวานอิสราเอลครับ
หญ้าหวานอิสราเอลที่บังบอกว่าค่อนข้างดีกว่าเนเปีย
ครับโปรตีนดีกว่าครับ
เพราะว่า อายุมากแค่ไหนเยอะแค่ไหนวัวก็กินได้หมด
ครับ
ใบแห้งก็ยังกิน
ครับ
อืม
น้ำนมก็ดีด้วยครับ
อ่าโปรตีนดีกว่าด้วย
ครับดีกว่าครับ
ปลูกปลูกยากดูแลยากไหมบัง
ไม่ยากครับ
เหมือนเหมือนกันเลย
ผมปลูกนอนนอนนอนก็
มีระบบน้ำไหมที่นี่
ไม่มี
นี่พี่น้องครับดู
<laughs> ไม่มี
นู่นนะฮะ ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับบัง
ห้าไร่กว่า
สุดลูกหูลูกตาห้าไร่นะครับ
นู่นน่ะ
ปลูกไว้ระหว่างกลาง ต้นยาง
กลางร่องยางครับ ห่างประมาณสองเมตร
อ่าห่างจากต้นยางประมาณสองเมตรเพราะอะไรครับ
ข้างละสองเมตร กลัวจะไปกระทบรากยาง
อ๋อแล้วทีนี้
แต่ก็ไม่มีผลครับ
เวลา แล้วเวลายางโตทำไงบ้าง
ก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่เพิ่งทดลอง
อ๋อ
เนี่ย
นานหรือยัง
ก็ประมาณปีกว่าๆแล้ว
อ๋อแสดงว่าตัดหลายตอแล้วสิ
หลายต่อแล้วครับน่ะตัด
อ๋ออันนี้คืออ่าชุดที่กำลังเกิดขึ้นใหม่
สามเที่ยวแล้วครับ
นี่นะ
ครับ
อันนี้หมายความว่าตอที่สี่แล้ว
ปลูกเมษาปีก่อนนี่
อ่า อืม ครับผม
ปีกว่าๆ
ครับเอาละมาช่วงสุดท้าย บางครับอยากให้ฝากอะไรถึง มือใหม่บ้าง อยากขุนวัวเนี่ยเอาจริงๆเลยบางมันอยู่ได้ไหม
มันต้องขยันล่ะครับ
อืม
ต้องขยันหาหญ้าหา
ครับ ถ้าเรา
หาวัตถุที่ถูกๆไม่มีหญ้าก็ต้องหาวัตถุถูกๆครับ
ถ้าเราไม่มีหญ้า หาวัตถุดิบถูกๆหาอาหารต้นทุนต่ำ
ครับ ต่ำๆครับ
พยายามดิ้นรนให้หาได้ให้ได้มากที่สุด
ถ้าไปตามกระแสร่วงครับ
ถ้าตามกระแสร่วงแน่
ครับ
หมายถึงว่าไปเห็นฟาร์มใหญ่ๆ
ครับ
ที่เขามีทุนเยอะๆมีน้ำเลี้ยงเยอะๆ
ครับ ครับ
แล้วไปตามไปเห่อตามเขาเนี่ยร่วง
ครับ ครับมันต้องนับหนึ่งสองสามสี่ไปครับ
อืม
ต้องไปเรื่อยๆครับ
ครับผม ครับ คืออย่างที่บังทำอยู่นี่ก็พลิกสถานการณ์อาหารแพงมามาพึ่งหญ้า
ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือตอบโจทย์ได้พอสมควร
ครับ
ครับผม
แล้ววัวจะแข็งแรงดีด้วย
อืมครับ นะฮะพี่น้องฟังไว้เลยนะครับอย่าไปเห่อตามกระแสบางบอกนะครับ
<laughs>
เอาตัวเองคิดดีๆ
ครับ
หาอาหารต้นทุนต่ำ
ครับ
มีหญ้าธรรมชาติก็ได้
ครับ
อ่าแต่ต้องขยันหน่อย
ต้องขยันครับ
อ่ายิ่งวัวเยอะยิ่งต้องตัดเยอะ
ครับ
ครับผมแต่ถ้ามีที่สบายเลย
ครับ
อ่าถ้ามีที่ยังไงแนะนำปลูกหญ้าเลย
นี่ผมวันหนึ่งก็ต้องสองเที่ยว
อ่าครับ
ถ้าหญ้าขนก็ต้องสองเที่ยว
อืม
ไม่ไหวเหนื่อยบางทีรถไปติดบ้างอะไรบ้างหน้าฝนนะนะ
ครับผม ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยต้องหันมาปลูกหญ้า
ครับ
เป็นทุนสำรอง
อืม เอาละครับวันนี้น่าจะได้ความรู้มากๆเลยวันนี้ขอขอบคุณบางเว้งมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับนั่นก็คือเรื่องราวของบังเว้งในวันนี้นะฮะ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินพี่น้องครับว่าคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะฮะจะ พี่น้องจะได้ความรู้นะครับเพื่อที่จะไป ปรับปรุงไปประยุกต์ใช้หรือว่าสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยเน้นเลยครับพี่น้องครับมีหญ้าเยอะๆไว้เนี่ยบางบอกว่าอุ่นใจเลยนะครับ ดีกว่านะฮะไปเห่อตามกระแสนะครับตามโรงขุน ฟาร์มขุนใหญ่ๆที่เขามีกำลังซื้อที่เขามีน้ำเลี้ยงดีๆเนี่ยบางบอกว่าเห็นร่วงมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเร่งรีบพี่น้องครับวางแผนให้ดีๆเตรียมการให้ดีๆปลูกหญ้าให้เยอะๆพี่น้องครับที่เหลือเป็นอาหารเสริมไปสำหรับอาหารข้นหรือว่าเปลือกมันอะไรพวกนี้นะครับเอาละครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ